นายกสมาคมส่งเสริมภาพยนตร์แจ้งข่าวเศร้าสิ้น สมชาติชนะโชติ เจ้าของเสียงร้องเพลงอมตะ เธอคือดวงใจ จากไปอย่างสงบ นายสมเกียรติเรือนประภัสนายกสมาคมส่งเสริมภาพยนตร์และโทรทัศน์เอเชียแปซิฟิกประเทศไทย ได้โพสต์ข้อความถึงการจากไปของ สมชาติชนะโชติ นักร้องลูกกรุงเจ้าของเสียงร้องต้นฉบับบทเพลงอมตะ อย่าง เธอคือดวงใจ โดยโพสต์ระบุว่าเช้าวันนี้ผมได้ทราบข่าวการเสียชีวิตของคุณสมชาติชนะโชติ เพื่อนรุ่นพี่ที่มีความรักเคารพกันมายาวนานกว่า สี่สิบ ปี คุณสมชาติชนะโชติ ท่านเป็นนักร้องเพลงไทยสากลหรือที่เรียกกันว่านักร้องเพลงลูกกรุงเจ้าของผลงานเพลง เธอคือดวงใจ หากย้อนหลังไปเกือบ สี่สิบ ปี ผมเชื่อว่าคอเพลงไทยลูกกรุงไม่มีใครไม่รู้จักเพลงนี้เพลง เธอคือดวงใจ ขับร้องโดยสมชาติชนะโชติคำร้องทำนองวินัยรุ่งอนันต์คุณสมชาติชนะโชติเป็นนักร้องต้นฉบับ คุณสมชาติรักเพลงนี้มากจะใช้เพลงนี้เป็นเพลงไตเติ้ลในรายการเพลงที่คุณสมชาติเป็นผู้ดำเนินรายการทางช่อง เฉลิมกรุง ทีวี อย่างรายการบนถนนนักเพลง บางครั้งอาจเห็นชื่อสกุลคุณสมชาติเป็นสมชาติชนาเทพ เนื่องจากคุณสมชาติได้ฝากตัวเป็นศิษย์คุณสุเทพวงศ์กำแหง เป็นธรรมเนียมว่าลูกศิษย์คุณสุเทพจะต้องมีคำว่าเทพอยู่ที่นามสกุลอย่างธานินอินทรเทพ มนูญเทพประธาน ชรามเทพชัย พรเทพเทพรัตน์เป็นต้นจากสมชาติชนะโชติจึงกลายเป็นสมชาติ ชนาเทพ ในเวลาต่อมา